สวัสดีครับ ถ้าเราจะฝังไมโครชิปในน้องหมาน้องแมวต้องทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยน้องหมาน้องแมวจะต้องมีสภาวะของการเกิดเลือดออกนะครับ ที่ปกติเลือดออกแล้วหยุดได้ อันดับ 2 คือเราต้องสอบถามคุณหมอก่อนว่าที่คลินิกหรือโรงพยาบาลของคุณหมอเนี่ยมีไมโครชิปหรือเปล่า ถัดมาเมื่อเรานำสุนัขนะครับ ที่มีสุขภาพสมบูรณ์ไม่มีภาวะเลือดออกง่ายเนี่ยไปหาคุณหมอแล้ว คุณหมอก็จะทำการเช็คก่อน โดยใช้เครื่องสแกนว่าน้องหมามีไมโครชิปอยู่ไหมนะครับ เพื่อไม่ให้มีการฝังซ้ำซ้อน เพราะสุนัขหรือน้องแมว 1 ตัวนะครับ จะมีไมโครชิปแค่ 1 ชิ้นเท่านั้น หลังจากนั้นคุณหมอจะนำซองไมโครชิปออกมา ถ้าน้องหมาน้องแมวตัวนั้นไม่เคยฝังไมโครชิปมาก่อน ซึ่งในซองไมโครชิปเนี่ยก็จะมีไมโครชิปบรรจุอยู่ในเข็มฉีดยานะครับ ซึ่งคุณหมอจะใช้เครื่องสแกนสแกนไมโครชิปที่อยู่ในเข็มฉีดยาในซองที่ปราศจากเชื้อเนี่ย สแกนว่าเลขไมโครชิปเนี่ยตรงกับสติกเกอร์ที่ติดอยู่บนซองไหม ถ้าตรงนะครับ คุณหมอก็ทำการเช็ดแอลกอฮอล์ที่บริเวณผิวหนังระหว่างไหล่ทั้งสองข้างของน้องหมาน้องแมว จากนั้นนะครับ คุณหมอจะทำการฉีดไมโครชิปนะครับ หรือฝังไมโครชิปเข้าไปใต้ผิวหนังระหว่างสะบักหรือว่าสว่างไหล่ทั้งสองข้างที่คุณหมอเช็ดแอลกอฮอล์ไว้ จากนั้นพอฉีดไมโครชิปเรียบร้อยนะครับ คุณหมอก็จะนำเครื่องสแกนมาสแกนอ่านไมโครชิปอีกทีว่าพบไมโครชิปที่ฝังเข้าไปไหม ถ้าพบ คุณหมอก็จะนำสติกเกอร์นะครับ ที่อยู่ที่ซองของไมโครชิปเนี่ยไปติดไว้ในใบรับรองนะครับ เพื่อเป็นตัวบอกว่าน้องหมาชื่อนี้ไมโครชิปเลขนี้นะครับ ได้รับการรับรองว่าฝังไมโครชิปจริง มีเลขตามนี้นะครับ ชื่อนี้เจ้าของชื่อนี้นะเพื่อเรานำใบรับรองนี้ไปขึ้นทะเบียนสัตว์นะครับ ต่อไปหรือกรณีที่เป็นน้องหมาสายพันธุ์ดี เราอาจจะนำไปจดเพดิกรีต่อไปได้นะครับอ่ะขั้นตอนการฝังไมโครชิปก็มีประมาณนี้นะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ